สวัสดีค่ะ ในช่วงเทศกาลกินเจ ทุกครั้งที่เราเดินไปในสถานที่จัดงาน สิ่งหนึ่งที่เราจะสัมผัสได้อยู่ตลอดเวลา ก็คือเสียงเพลงบูชาพระโพธิสัตว์ รูปบูชาพระโพธิสัตว์ และโดยเฉพาะที่เราคุ้นตากันดีอยู่ ก็คือพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ ซึ่งเราจะเห็นพระกวนอิมสวมชุดจีนอยู่ในอิริยาบถที่แตกต่างกันไป ในวัดจีนนั้นหากใครได้เห็นทุกคนคงจะตอบได้ว่าเป็นรูปของพระโพธิสัตว์กวนอิมอวโลกิเตศวร นอกจากพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้ว ยังมีพระโพธิสัตว์องค์อื่นอีกหรือไม่ วันนี้รายการโบราณท่านว่าจะพาท่านผู้ชมไปชมกันค่ะ
ในเทศกาลกินเจนั้น สิ่งที่ทุกคนคุ้นหูและตามมากที่สุด คือเพลงสรรเสริญพระโพธิสัตว์ และรูปเคารพของพระอวโลกิเตศวร หรือพระกวนอิม พระกวนอิมนี้ถือเป็นหนึ่งในมหาโพธิสัตว์ใหญ่ในพุทธันดรนี้ นั่นหมายถึงยังมีพระโพธิสัตว์องค์อื่นอีก ที่ช่วยพระพุทธองค์ในการโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน โดยการผลัดเวียนกันตามวาระอันสมควร คำว่าพระโพธิสัตว์ที่เราคุ้นเคยในคัมภีร์พุทธฝ่ายเถรวาทนั้น มักหมายถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งยังคงบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์คือผู้ปรารถนาพุทธภูมิ ในพุทธประวัติได้มีเรื่องกล่าวถึงพระโพธิสัตว์ไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อพระน้านางประชาบดีโคตมีนำผ้าสาดกที่ทรงทอขึ้นถวายเอง ด้วยความปราณีตยิ่งแด่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ไม่ทรงรับ แต่กลับทรงให้พระน้านางถวายแด่ทักขิไณยบุคคล คือพระสงฆ์แทน พระสงฆ์ทั้งสิ้นก็ไม่ได้รับผ้านั้นไว้ ต่างส่งต่อกันจนกระทั่งถึงพระสงฆ์องค์สุดท้าย คือพระอชิตะ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุอริยมรรคอริยผลแต่อย่างใด พระอชิตะก็ได้รับผ้านั้นไว้ ทำให้พระน้านางเสียพระทัยอย่างมาก แต่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระอชิตะผู้รับผ้าสาดกนั้นไว้ คือพระโพธิสัตว์ที่จะมาเป็นพระศรีอริยเมตไตรยะ คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในภัทรกัปนี้ ฝ่ายมหายานนั้น พระโพธิสัตว์เป็นผู้สั่งสมบารมี มีความสมบูรณ์พร้อม ด้วยความดีและคุณธรรมขั้นสูง แม้จะสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แต่ก็ยังไม่ปรารถนาเข้าสู่พระนิพพาน เพราะยังต้องการบำบัดทุกข์ให้แก่สรรพสัตว์ การบำเพ็ญบารมีขั้นพื้นฐานของพระโพธิสัตว์นั้น ประกอบด้วย ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ซึ่งเรารู้จักกันดีในคำว่า บารมีสิบ พระกวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นที่รู้จักและได้รับความเคารพนับถือมากที่สุดในปัจจุบัน มหาปณิธานของพระโพธิสัตว์กวนอิมนี้คือ หากยังมีสัตว์โลกตกทุกข์ได้ยากอยู่ ตราบนั้นจะไม่ขอบรรลุพุทธิภูมิ แสดงให้เห็นคุณสมบัติเด่นในด้านพระมหากรุณา ปัจจุบันนี้พระกวนอิมแสดงรูปเคารพด้วยรูปกายของหญิงนักบวชผู้มีเมตตา และมีการแตกยอดออกมาเป็นปางต่างๆอีกมากมาย ตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร พระกวนอิมนั้นปรากฏกายในรูปเป็นอเนกอนันต์ ทั้งหญิงและชาย และผ่านการบำเพ็ญเพียร จนมีความสามารถที่จะเป็นผู้นำในการรักษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ด้วยคุณสมบัติสามประการคือ มหาปรัชญา คือปัญญาอันยิ่งใหญ่ มหากรุณา คือจิตที่เมตตาโดยไม่มีประมาณ มหาอุบาย คือชาญฉลาดในอุบายวิธีการโปรดสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่เป็นที่รู้จักอีกสองพระองค์ คือ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ และพระสมันตภัทรโพธิสัตว์ หรือที่พี่น้องชาวจีนในประเทศไทย เรียกขานกันในนามของบุงสู้และโพเฮียง พระมัญชุศรีโพธิสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์ที่แสดงรูปเป็นเพศหญิง ทรงถือพระคัมภีร์ปรัชญาปารมิตา ซึ่งเป็นพระสูตรทางด้านปัญญา ที่ฝ่ายมหายานยกย่องที่สุด ด้วยทรงเป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญา สัตว์พาหนะของพระมัญชุศรีคือสิงห์ใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ในการโปรดสัตว์ให้บรรลุธรรมอย่างไม่เกรงกลัวต่อความยากลำบาก พระสมันตภัทรโพธิสัตว์มีประวัติแห่งการลงมาบำเพ็ญบารมีในสมัยปลายราชวงศ์ฮั่น เป็นพระโพธิสัตว์อีกพระองค์หนึ่ง มีรูปแสดงเป็นเพศหญิงเช่นกัน ทรงมีปิ่นปักผม เป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ ซึ่งต่อมาปิ่นปักผมนี้ถูกแทนที่ด้วยสัญลักษณ์ของคทายู่อี ทรงมีความเป็นเลิศในด้านมหาจริยา มี มีความประพฤติงดงาม มีพาหนะเป็นช้างเผือกหกงา สัญลักษณ์ของความอดทนเป็นเลิศ ที่จะโปรดสัตว์โดยไม่ย่อท้อ และทรงมียอดสูงสุดของเขาง้อไบในมณฑลเสฉวน เป็นเขตบำเพ็ญบารมี พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ เป็นผู้ทรงปฏิบัติปณิธานสิบ และช่วยนำโลกไปสู่การรู้แจ้ง และยังเห็นถึงพระพุทธเกษตรสุขาวดีของพระอมิตภเจ้าอีกด้วย พระมหาโพธิสัตว์ต่างก็มีมหาปณิธานในการรื้อค้นสัตว์โลกให้พ้นจากกองทุกข์ เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน เมตตา และพระโพธิสัตว์ทั้งปวง ทรงเป็นผู้ยึดมั่นในอธิษฐานบารมีสี่ คือเป็นผู้ยึดมั่นอย่างยิ่งในสัจจะ เป็นผู้ยึดมั่นในธรรมจาคะ คือการสละทรัพย์ทั้งภายนอกและภายใน เป็นผู้ตั้งมั่นในความสงบจากกิเลส และเป็นผู้ตั้งมั่นในสภาวะธรรม
อาจารย์คะ ในเทศกาลกินเจเนี่ยเราจะเห็นรูปบูชาของพระกวนอิมอยู่ในทุกที่เลยนะคะ ทีนี้ประเพณีของการบูชาพระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดขึ้นมายังไงคะ